ตรงนี้สำคัญเลยใกล้ MRT นะครับคลองบางไผ่ครับที่ข้างเคียงครับเขาขายแปลงละประมาณหกล้านกว่าบาทแต่ว่าของเราครับเจ้าของขายแค่นะครับ สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่นะครับ ช่องนะครับ Kingdom Supatkorn นะครับซึ่งเป็นช่องที่รวบรวมที่ดินนะครับแปลงสวยๆนะครับทั่วประเทศไทยนะครับไว้ให้ทุกท่านนะครับได้เลือกชมนะครับตอนนี้นะครับก็เช่นเคยครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาดูที่อีกแปลงหนึ่งนะครับที่เป็นที่นานะครับแปลงนี้เป็นที่นานะครับแปลงสวยๆอีกแปลงหนึ่งเลยแหละนะครับซึ่งนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับพิกัดนะครับอยู่ที่นะครับตำบลบางคูรัดนะครับอำเภอบางบัวทองนะครับจังหวัดนนทบุรีนะครับก็เดี๋ยวยังไงนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับเนื้อที่มันเป็นยังไงบ้างนะครับมีหลักเขตยังไงบ้างนะครับแล้วก็ข้างในเนี่ยครับมันกว้างมันลึกขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไงเนี่ยผมจะพาทุกท่านนะครับลองเดินเยี่ยมชมดู นะครับไปกันเลยครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ก็อยู่ในซอยนาคนครอุทิศนะครับก็ขับเข้ามาสักประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย เมตรนะครับก็จะถึงทางโค้งตรงนี้ครับทางโค้งตรงนี้ปุ๊บนะครับก็จะเจอป้ายนะครับป้ายเหลืองๆบอกนะครับว่านะครับขายที่ดินนะครับก็จะมีลูกศรนะครับชี้เข้าไปนะครับเราก็เลี้ยวเข้ามาเลยนะครับเลี้ยวเข้ามาตามลูกศรนะครับพอเข้าไปไม่ลึกนะครับประมาณสัก ห้าถึงสิบ เมตรนะครับก็จะถึงถนนเข้าไปในในที่นาแปลงนี้นะครับก็เดี๋ยวยังไงลองไปดูนะครับว่าตรงหน้าถนนเนี่ยครับคือยังไงบ้าง ไปเลยครับ พอเราเลี้ยวเข้ามานะครับก็ประมาณสักห้าเมตรนะครับ ขับตรงเข้ามานะครับประมาณห้าเมตรนะครับก็ขับตรงเข้ามาเรื่อยๆนะครับห้าเมตรนะครับก็จะมาเจอป้ายเหลืองๆป้ายนี้ นะครับป้ายนี้นะครับติดอยู่ตรงหน้าทางเข้าที่นานะครับ ตรงนี้ป้ายเหลืองๆนะครับบอกจำนวนเนื้อที่นะครับว่าเนื้อที่เท่าไหร่นะครับก็บอกเบอร์โทรนะครับก็จะมีถนนนะครับถนนตรงนี้เข้าไปนะครับ เข้าไปตรงที่นาถนนตรงนี้นะครับต้องบอกนะครับว่าเป็นภาระจำยอมนะครับหน้ากว้างทั้งหมดนะครับก็คือแปดเมตรนะครับจนถึงนู่นเลยหน้าที่ของเราเลยนะครับก็เนี่ยครับตรงเข้าไปเรื่อยๆนะครับจากหน้าถนนตรงนี้นะครับจากหน้าปากซอยตรงนี้ครับเข้าไปนะครับก็ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เมตรได้ นะครับเข้าไปข้างในนะครับก็เดี๋ยวไปกันนะครับ พอเราเดินเข้ามานะครับจากถนนนะครับตรงหน้าปากซอยนะครับก็เข้ามาอย่างที่ผมบอกครับระยะทางประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ เมตรนะครับก็จะมาเจอป้ายตรงนี้นะครับก่อนที่จะถึงตรงที่นานะครับอยู่ติดกับที่นาเลยนะครับป้ายเหลืองๆตรงนี้นะครับบอกว่าขายที่ดินนะครับตรงนี้เลย พอเราเข้ามานะครับเดินเข้ามาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เมตร อย่างที่ผมบอกนะครับก็นะครับก็จะมาถึงที่นาละนะครับที่นาเนี้ยคือเริ่มต้นจากไหนนะครับตรงนี้อาจจะงงนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าดูตามตามรีวิวนี่นะครับจะเข้าใจนะครับก็เดี๋ยวผมพาไปตรงหมุดเลยนะครับ โอเคนะครับพาไปตรงหมุดหมุดของเรานะครับจะเริ่มต้นจากตรงนี้นะครับ เริ่มต้นจากตรงนี้เลย นะครับ เริ่มจากตรงนี้ นะครับ อันนี้เป็นแปลงแรกนะครับที่ผมให้ทุกท่านเนี่ยดูนะครับเป็นแปลงแรกตรงนี้ต้องบอกนะครับว่าในที่นาแปลงนี้นะครับมันจะมีสองโฉนดนะครับโฉนดแปลงแรกนะครับก็คือมันจะมีเนื้อที่ทั้งหมดนะครับสองไร่นะครับสองไร่เนี่ยจะเริ่มจากตรงนี้นี่ก็คือหมุดนะครับแล้วก็ จะถึงตรงนู้นเลย นะครับแปลงสองไร่เนี่ยหน้ากว้างห้าสิบเมตรนะครับลึกทั้งหมดนะครับก็คือหกสิบห้าเมตรนะครับเนี่ยนะครับหน้ากว้างเริ่มต้นจากตรงนู้นนะครับที่ตรงนี้นะครับก็คือทำนาอย่างเดียวนะครับทำนาอย่างเดียวอันนี้ก็คือเพิ่งเก็บเกี่ยวไปนะครับตรงนี้นะครับรอจะปลูกข้าวอีกรอบหนึ่งนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นถนนที่เขากันไว้นะครับเป็นภาระจำยอมครับตรงเนี้ยกว้างประมาณแปดเมตรอันนี้ที่กันไว้นะครับโฉนดต้องบอกนะครับว่าเป็นโฉนดที่แบบว่านะครับปลอดภาระนะครับพร้อมโอนเลยนะครับอันนี้คือ หลักแบ่งเขต นะครับ เมื่อกี้นะครับผมพาทุกท่านนะครับเดินชมนะครับแนวกว้างแล้วเนาะหน้ากว้างนะครับกว้างห้าสิบนะครับแต่ตอนนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับลองเดินดูนะครับแนวลึกนะครับแนวลึกเนี่ยก็คือหกสิบห้าเมตรที่ข้างเคียงครับเขาขายประมาณหกล้านกว่าบาทแต่ว่าของเราครับแปลงนี้นะครับเจ้าของขายแค่นะครับไร่ละสี่ล้านตกเฉลี่ยแล้วนะครับก็คือตารางวาละ หนึ่งหมื่น บาทใน หนึ่งหมื่น บาทนะครับในเนื้อที่สวยงามขนาดนี้นะครับแล้วก็ จะมีถนนนะครับเข้ามาสะดวกนะครับเอาไว้ง่ายสะดวกมากนะครับในราคาตารางวา หนึ่งหมื่น บาทนะครับถือว่าไม่ได้แพงนะครับในราคาตารางวาละ หนึ่งหมื่น บาทโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับแนวลึกนะครับ ว่านะครับมันลึกถึงไหนนะครับในแปลงสองไร่ก่อนนะอันนี้คือพาชมแปลงสองไร่ก่อนตรงนี้เขาก็จะปลูกนะครับต้นกล้วยนะครับแล้วก็มีชะอมด้วยนะครับแล้วก็จะมีต้นมะม่วง นะครับ ปลูกไว้นะครับ คือไว้ง่ายนอกจากจะมีข้าวแล้วนะครับก็ก็ยังมีกล้วยนะครับไว้กินไว้ขายด้วยแล้วก็มีมะม่วง ไว้กินไว้ขายได้อีกนะครับในตรงนี้นะครับดินแถวนี้ค่อนข้างที่จะ ดินดีนะครับเนื้อที่ตรงนี้นะครับ ผมถามว่าได้ข้าวเยอะไหมนะครับเขาก็บอกว่าได้ ได้เยอะอยู่นะครับปีปีหนึ่งก็ได้หลายตันอยู่นะ ได้ข้าวเยอะอยู่ปีปีหนึ่งนะครับผมถามผมถามเจ้าของเขานะครับ เราก็จะเดินไปนะครับเดินไปเรื่อยๆนะครับก็ใกล้ถึงแล้วนะครับแนวลึกนะครับตรงหลักแบ่งเขตนะครับหกสิบห้าเมตรนะครับ ก็ พื้นที่ตรงนี้นะครับนอกจากจะปลูกพวกต้นมะม่วงต้นกล้วยนะครับ ก็ยังมี ต้นน้อยหนาด้วย นะครับมีต้นน้อยหนามีปลูกขาด้วยนะครับก็มีเยอะครับของกินนะครับคือไม่ต้องซื้อเลยนะครับ ในที่นาของเราเนี่ยครับนี่นี่ถึงตรงนี้แล้วนะครับนี่คือหลักแบ่งเขตนะครับแนวลึกนะครับของสองไร่ นะครับถึงตรงนี้เลยนะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งนะครับถ้าเป็นแนวกว้างนะจะอยู่ฝั่งนู้นเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านเดินไปดูนะครับหลักอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูนะครับหลักแบ่งเขตนะครับอีกอันนึงนะครับที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกันกับเสาต้นนี้นะครับ อันนี้คือใกล้ถึงแล้ว นะครับ ตรงหลักแบ่งเขตนี่เลยนะครับ คือเสาต้นนี้ นะครับนี่คือหน้ากว้างนะครับของแปลงสองไร่นะครับถึงตรงนี้นะครับหน้ากว้างทั้งหมดนะครับห้าสิบเมตรนะครับลึกนะครับแนวลึกก็คือหกสิบห้าเมตรนะครับในเนื้อที่นะครับสองไร่ นะครับแปลงนี้นะครับตรงนี้นะครับเจ้าของบอกขายอยู่ที่นะครับไร่ละนะครับสี่ล้านบาทตกเฉลี่ยนะครับตารางวาละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับกับที่นาแปลงสวยๆนะครับแล้วก็มีถนนตัดผ่านนะครับเพราะว่าในราคาสามารถจับต้องได้นะครับอันนี้ก็คือแปลงแรกนะครับก็คือสองไร่ทีนี้นะครับตรงแปลงที่บอกว่านะครับสี่ไร่นะครับอยู่ตรงไหนนะครับต้องบอกนะว่าโฉนดตรงนี้ครับมีสองใบใบแรกก็คือสองไร่ส่วนใบที่สองก็คือสี่ไร่นะครับหนึ่งงานนะครับแล้วก็ สามสิบสองจุดเก้า ตารางเริ่มต้นจากตรงไหนนะครับก็เริ่มต้นจากตรงนี้เลย นะครับจากตรงนี้แหละนะครับก็ จะมาถึงนะครับ ก็จะลึกลงมานะครับ ตรงนี้นะครับ หน้ากว้างนะครับของแปลงสี่ไร่นะครับอยู่ที่หกสิบเมตรนะครับลึกแปดสิบเมตรนะครับเริ่มต้นจาก เมื่อกี้นี่ครับ ก็จะมามาเรื่อยๆเลยนะครับมันก็จะมา หักเข้าตรงนี้เนาะ ตรงนี้หน่อยหนึ่ง นะครับ ลึกลงมาตรงนี้นะครับแล้วก็จะมา เริ่มต้นจาก ตรงนี้นะ นะครับ แล้วก็จะลึกลงไปนู่นเลยด้านหลังนะครับอันนี้ก็คือแปลงสี่ไร่นะครับ เหมือนเดิมนะครับด้านข้างนะครับของเรานะครับ ด้านข้างก็คือปลูกมะม่วง นะครับข้างในก็คือปลูกข้าวนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเดินมาสักระยะหนึ่งนะครับ ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังของแปลงนี้นะครับ ของแปลงสี่ไร่นะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าเนี่ยมันจะเป็นจะเป็นโคลนอยู่นะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าหลักตรงนี้นะครับ แนวตรงนี้นะครับ ด้านหลังเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ หลักเขตนะครับ น่าจะอยู่สักประมาณเนี่ยครับ หลักเขตนะครับ แนวด้านหลังนะครับ ผมว่าน่าจะอยู่ในแนวนี้ครับ น่าจะเป็นตรงนี้ นะครับเนี่ยครับ หลักแบ่งเขต ก็เดี๋ยวยังไงนะครับ ผมพาทุกท่านนะครับ เดินดูอีกฝั่งหนึ่งเนาะเมื่อกี้เราดู ดูฝั่งข้างหลังนะครับ ฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็ ตรงนี้นะครับ เหมือนมีบ่อ นะครับ เหมือนมีบ่ออยู่ตรงนี้ นะครับ หลักเขตก็น่าจะอยู่แนวๆนี้ครับ นู่นนะครับ หลักเขต ตรงนู้นเลยนะ นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าทุกทุกท่านนะครับ มองเห็นหรือเปล่านะครับนู่นนะครับ นี่คือหลักเขต ด้านหลัง นะครับ ทั้งผืนเนี่ยครับโฉนดสองใบนะครับเนื้อที่ทั้งหมดนะครับก็คือหกไร่หนึ่งงาน สามสิบสองจุดเก้า ตารางนะครับในราคาทั้งแปลงนะครับก็คือ ยี่สิบห้าล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท อันนี้คือยกทั้งแปลงเลยนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับมันอยู่ใกล้ตรงไหนบ้างนะครับสถานที่ใกล้เคียงเลยนะครับก็คือนะครับอยู่ใกล้นะครับใกล้แหล่งชุมชนนะครับใกล้หมู่บ้านจัดสรรนะครับแล้วก็ใกล้อนามัยบางคูรัดนะครับ ห้าจุดห้า กิโลเมตรนะครับแล้วก็ใกล้โรงเรียนมารีวิทยานะครับนนทบุรี หกจุดสาม กิโลเมตรหาดเติมรักบางบัวทองนะครับ สามจุดหนึ่ง กิโลเมตรท้องนาคาเฟ่นะครับ สามจุดหก กิโลเองนะครับแล้วก็วัดลาดปลาดุกนะครับห่างจากตรงนี้นะครับก็คือประมาณ ห้าจุดสาม กิโลเมตรนะครับแล้วก็ตรงนี้สำคัญเลย ผมว่าตรงนี้ก็คือจุดขายเลยนะครับใกล้ MRT นะครับคลองบางไผ่ครับแปดกิโลเมตรนะครับในบริบทแบบนี้ในราคาเท่านี้นะครับก็รีบจับจองเป็นเจ้าของเลยดีกว่านะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่ชื่นชอบนะครับที่นาแปลงนี้นะครับอย่าลืมติดต่อเราเข้ามานะครับตามช่องทางนี้เลย ดูคลิปจบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ